มีชายพ่อค้าคนหนึ่งนำของไปขายต่างเมืองคิดจะถนอมมาไว้ใช้เมื่อถึงคราวจำเป็นจึงเอาสินค้าทั้งหมดใส่หลังลาส่วนม้านั้นปล่อยให้เดินตัวเปล่าลาถูกบรรทุกของหนักๆก็ล้มเจ็บลง มันพูดกับม้าว่าช่วยแบ่งของไปจากหลังข้าบ้างเถิดข้าไปไม่ไหวแล้ว ถ้าท่านช่วยแบ่งเบาภาระไปบ้างข้าคงจะหายเจ็บกลับมามีแรงขึ้นบ้าง แล้วข้าจะเอาของกลับมาใส่หลังข้าดังเดิมถ้าท่านไม่ช่วยข้าข้าคงต้องตายเป็นแน่ แต่ม้าก็ไม่ฟังเสียงขอร้องกลับบอกกับลาว่าให้ทนไปก่อนเถิด ลาก็เลยไม่พูดอะไรอีกอุตส่าห์เดินต่อไปไม่ช้าก็หมดแรงล้มลงตาย เจ้าของก็แก้เอาสินค้าบนหลังลาเอามาใส่หลังม้าแถมยังเอาศพลาบรรทุกเพิ่มเข้าไปอีกด้วยม้าครางว่าพุทโธเอ๋ยเรานี่ช่างชั่วเสียจริงๆไม่เห็นใจผู้อื่นเดี๋ยวนี้ถูกบรรทุกของหนักแล้วไม่หนำซ้ำยังมีศพลาเพิ่มขึ้นอีกเสียด้วย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ไม่รู้จักเห็นอกเห็นใจมีความเมตตาให้กับคนอื่นนั้นส่วนมากทุกนั้นก็จะมาตกกับตัวเองดังนี้แล